มีให้เห็นอยู่มากมายหลายครั้งกับความไร้น้ำใจของนักมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย แต่ถึงจะไร้น้ำใจยังไง มวยไทยที่เป็นคนไทยยังมีขนบธรรมเนียมที่ดีงามกว่า ไม่หลุดโลกเหมือนกับหลายประเทศ หรือบางครั้งก็เหมือนกับว่าการแสดงการไร้น้ำใจ แสดงอาการป่าเถื่อนในขณะชก เป็นการเอาอกเอาใจบรรดาคอซาดิสทั้งหลายที่ชอบการชกประเภทนี้อยู่ไม่น้อย แต่เหตุการณ์ในลักษณะนี้ถือว่ารุนแรงมากในประเทศไทย เนื่องจากคนไทยได้ปลูกฝังและก็สืบทอดกันมานาน ว่ากีฬามวยไทยเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย และก็มีหลายต่อหลายครั้งที่ชาวฝรั่งได้ชื่นชมความเป็นสุภาพบุรุษบนสังเวียนของนักมวยไทย ความมีน้ำใจไม่ซ้ำเติมคู่ชก และก็ไม่ชกตุกติกนอกกติกา ดูคนนี้สิครับ ผจญศึกลูกพระบาท เมื่อคู่ชกเสียหลักก็ไม่ถือเอาโอกาสนี้ซ้ำเติม แต่พอถึงเวลาน็อกได้น็อกเลย นี่เป็นการต่อสู้แบบสุภาพบุรุษบนสังเวียนที่แท้จริง เมื่อโอกาสอันดีมาถึงน็อกได้ก็น็อกทันที ดูสิครับฝรั่งคนนี้โดนเตะขา โอ้โห มันสุดจะทนจริงๆ และในขณะที่กรรมการกำลังนับ เขาก็ยืนรอแบบสงบเสงี่ยม ไม่ได้แสดงอาการดูหมิ่นเหยียดหยามคู่ชกแต่ประการใด และแล้วเขาก็ทำหน้าที่ผู้ชนะได้อย่างสมบูรณ์แบบ และการมีน้ำใจอีกแบบหนึ่งบนสังเวียนก็คือ สามารถน็อกคู่ชกได้แต่ไม่น็อก ซึ่งการกระทำแบบนี้ความเห็นของท่านผู้ชมที่ได้ชมก็ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกบอกว่าน็อกได้ทำไมไม่น็อก ชกแบบนี้ไม่ถูกใจเลย ชกแบบเล่นๆ ไม่ให้เกียรติคู่ชก แต่อีกฝ่ายบอกว่าชกแบบนี้ดีแล้ว ไม่ต้องทำลายล้างคู่ชกให้เจ็บตัวมากไปกว่านี้ และนั่นคือแสนชัยชกกับนักชกญี่ปุ่น การชกของแสนชัยมีสไตล์คล้ายๆกับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ คือเมื่อชกกับคู่ต่อสู้ที่ไม่ค่อยเก่ง ถึงแม้จะน็อกก็น็อกได้ แต่ไม่ยอมน็อก กลับชกเล่นๆซะอย่างนั้น ซึ่งก็สร้างความหงุดหงิดให้กับบรรดาคอมวยไทยหลายท่านเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าการชกแบบนี้จะเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจ แต่ภาษาอีสานเรียกว่าเป็นนักชกที่ซอลอ ซึ่งคำว่าซอลอนี่ก็แปลว่าขี้เล่น ชอบโชว์ ชอบอวด ซึ่งมวยไทยในลักษณะนี้รวมไปถึงสมรักคำสิงห์ ส่วนการมีน้ำใจอีกชนิดหนึ่งของมวยไทยก็คือ ขอร้องให้คู่ชกยอมแพ้ อย่างคู่นี้สมเด็จ M16 ชกกับนักชกสปป.ลาว เมื่อเห็นสภาพของคู่ชกไม่พร้อมจะชกเขาก็บอกให้ยอมแพ้ แต่เมื่อคู่ชกไม่ยอมแพ้ เขาก็จะน็อกทันที ซึ่งตรงกันข้ามกับแสนชัยและจอมโหด และยอดมวยไทยอีกท่านที่มีความเป็นสุภาพบุรุษคล้ายๆกับสมเด็จ M16 คือการขอร้องให้คู่ชกยอมแพ้และก็ทำให้เห็นอยู่หลายครั้ง คือศักดิ์มงคลศิษย์ชูโชค แต่ถ้าหากคู่ชกยังไม่ยอมแพ้ เขาก็จะน็อกทันที นี่คืออีกประเภทหนึ่งกับความมีน้ำใจของยอดมวยไทย ต่อมาความมีน้ำใจอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับที่กล่าวมาข้างต้นอย่างแน่นอน นักชกที่มีน้ำใจงามบนผืนผ้าใบอีกคน ขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรม เมื่อเห็นคู่ชกมีอาการแย่ไม่พร้อมที่จะต่อสู้ เขาก็จะหยุดทันทีโดยที่ไม่ต้องรอให้กรรมการยุติ และดูเหมือนว่ากรรมการท่านนี้จะไม่ค่อยทันเกมสักเท่าไหร่ โดยขณะที่ชกคู่ต่อสู้ไม่ได้ตอบโต้ เมื่อเขาเห็นอาการอย่างนั้น เขาก็ยุติการชกเอง ซึ่งแทนที่จะเป็นกรรมการที่ยุติการชก ดูสิครับ โอ้ กรรมการก็จำเป็นต้องยุติการชก ยอดมวยไทยที่เป็นสุภาพบุรุษบนสังเวียนมีมากมายหลายท่าน แต่ที่เห็นอยู่หลายครั้งก็คือไอ้แมงมุมดำขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรม คือการชกทุกครั้งของเขาเป็นการชกแบบใสสะอาด และไม่เอาเปรียบคู่ชก มีน้ำใจและในขณะที่ชกไปก็ดูอาการคู่ชกไปด้วย และที่สำคัญเขาจะไม่ยอมชกเล่นๆ คือถ้าน็อกได้น็อกเลย ถือได้ว่าเป็นยอดมวยไทยที่มีจิตวิญญาณของสุภาพบุรุษยอดนักสู้ที่แท้จริง มาดูการชกของขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรม ขึ้นชกกับโค้ชมวยไทยกระดูกเหล็กชาวอิตาลี อเล็กซานโดร เปียวานี โดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่อิตาลีเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2554 ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน
ว้าวสิมีคนขึ้นมาตีกันเทิงฮ้านวันเถาะสำหรับคนแรกเป็นคนไทยมีชื่อว่า ขาวพองเหล็กลูกสุรธรรม
เอาก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันเถาะเอาหลังจากที่ท่านง่วสกเนาะครับได้ประกาศซื้อแล้ววันเถาะเอา ขาวพองเหล็กก็กำลังขึ้นห้านทอนตัว วันแล้วสิธรรมดาหรือขาวพองเหล็กไอ้แมงมุมดำ
ว้าวสำหรับคู่ชกของขาวพองเหล็กอเล็กซานโด เปียววานี
อุ้ยท่านง่วสกมาเป็นไห้แต่ <laughs> เอากำลังก้าวขึ้นหานนะครับเนาะเอา โค้ชกระดูกเหล็กด้วยครับนี่ จะธรรมดาที่ไหนเล่าโค้ชมวยไทยนะครับ อายุในขณะนั้น 48 ปีนะครับสำหรับเปียวานี่ ส่วนขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรม 34 ปี เอาขาวผ่องเล็กนี่อายุน้อยกว่า 13 ปีนะครับ สำหรับโค้ชกระดูกเหล็กคนนี้อายุ 55 ปี ก็ยังชกมวยอยู่นะ โอ้ บ่แม่นธรรมดา เป็นโค้ชมวยไทยเด้ครับเนี่ย เอาวันนี้ขึ้นเจอกับขาวผ่องเล็ก โอ้โห ดูหมัดสิครับ เอาการชกในครั้งนั้นนะ ถึงแม้ว่าคู่ชกจะอายุมากกว่านะ แต่ขาวผ่องเล็กนี่ก็ต้องชกจริงนะครับ เอาว่ายังไง ว่าจังใดตัว โอ้โห เปียวานี่ สิธรรมดาติ เจอเตะซ้ายเข้าดูกซ่วงกันตัว เปียวานี่ เอาว่ายังไง เอาขาวผ่องเล็กเป็นฝ่ายย่างเข้าหา เอาจ้วงหมัดซ้ายแทงเขา เอาโค้ชกระดูกเหล็กนะครับ อายุมากกว่านะครับ เอามาดู เอาสำหรับการชมในมื้อนี้นั่นแหละ ชมแบบลิงไส้เนาะ เอาขาวผ่องเล็กต่อยหมัดแหละ อัปเปอร์คัตนะ เอาเตะซ้ายเข้าขี้โพน โอ้โห สิธรรมดาติ เอานักชกจากขุขันธ์ศรีสะเกษนั่นแหละ ขาวผ่องเล็ก เอาว่าจังใดตัว เอาแทงเข่าแล้ว สิธรรมดา แทงเข่า โอ้โห อุ้ย เดียงเงือบโลดอีพ่ออีแม่ โอ้ แต่เหลือตนซาดให้ แทงเข่าผู้เฒ่า เอาเตะซ้ายคืนเหมือนกันนะ จะธรรมดาหรือ เปียวานี่ โอ้โห โดนเข้าเข้าหน้าท้องดังต่ำเลยพี่น้อง เอาว่ายังไง เฮ้อ เอาถอยกรรเชียงหนีตัว <laughs> ลืมเบิ่ง เอามีเทิงดวงอาทิตย์กับดวงอีเกิ่งเทิงหั้นเนาะครับ เอาแทงเข้าใส่เข้าหน้าท้อง ว่าจังได๋ ว่ายังไง โอ้โห อีพ่ออีแม่ ดังบึ้มเลยว่าแม่ แทงเข่าแม่ ปาดโธ่ พี้แล้วสะเทือนมาฮอดเฮือนพี้แล้ว สังกะสีแท้ๆๆๆ เอาว่าจังได๋ ถีบขวานะครับเนาะ เอาขาวผ่องเล็กแทงเข่า โอ้โห เฮ้อ กรรมการนับ one two three four five six seven eight 9 <laughs> โอ้ย กรรมการนับซ้าตายมันแท้ <laughs> เมื่อเพิ่นเดินคือกัน เพิ่นก็เข้าข้างกันนั่นแหละ นับซ้าตัว เอาว่าจังได๋ ขาวผ่องเล็กเตะขานั่นแหละ เอาขยับเข้าหาจ้วงหมัดขวาแทงเขา เฮ้อ เอา <laughs> เฮ้อ เป็นอะไร อ๋อ ดูแขนซ้ายน่าจะมีปัญหาเนาะครับเนาะ เฮ้อ เอา ยังไม่รู้สึกนะครับ โค้ชกระดูกเหล็ก เอา ดูแขนซ้ายห้อยๆ นะ ขาวผ่องเล็กก็นึกว่าแขนหักติ เอาว่าจังได๋ เอาจ้วงซ้ายจ้วงขวา เอาหมัดขวาเข้าแต้หู เอาอัปเปอร์คัต เอาแลกหมัดกันแล้ว แลกหมัดแล้ว เอาแทงเขา แทงเขา โอ้โห ว้าว แยกกันก่อน เอากรรมการแยกออกมาเนาะครับ เฮ้อ ยังขาวผ่องเล็กชี้ให้ดูคืออะไร เฮ้อ เอาเกิดอะไรขึ้น เอาคุณหมอขึ้นมาดูเนาะครับเนาะ
ว้าว สงสัยนักมวย หูดังฉีกแม่นบ่คุณหมอ ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าคุณหมอต้องขอดูหูดังนักมวยก่อน เพราะว่าแผลแฉกมันอยู่ลึกเกินไป
เอาผลก็ปรากฏว่าเอาจมูกแตกนะครับ และก็ถูกจับแพ้ไปนะ และก็กระดูกแขนซ้ายร้าวนะครับ เอาสำหรับมวยคู่นี้โอ้โห ระดับปรมาจารย์ ซื่อแปรเรียกอาจารย์ล่ะครับ บ่เป็นผู้นี้ดี เอาสำหรับนี้คือคู่ชกครับออกมาก่อนครับเดริส สคริอาตี เป็นนักชกชาวลิทัวเนียนะครับเนาะเป็นนักชก MMA แต่พิศวาสมวยไทย ชก MMA มาก่อนนะครับเนาะแต่ว่าหันเบนเข็มทิศมาชกมวยไทย วันนี้ได้เจอของแข็งของหนักนะครับแต่ว่าอายุมากแล้วนะครับ จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเนาะ อายุ 34 ปีพุ่นนะอุ้ยเต้นคอกยอกคอกยอกออกมา เอา สำหรับคู่ชกเดริส สคริอาตีนะครับเนาะ เรียกง่ายๆว่าอาร์ตี้นั่นละจะไงมันต่อไป เอา นักชก MMA หนุ่มวัย 23 ปี เอาการชกครั้งนี้ก็เกิดขึ้นพุ่นละครับที่เฮลซิงกินะเมืองเฮลซิงกิฟินแลนด์นะ เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2547 นั่นแล้ว เอาจอมโหดกระโดดข้ามเวทีขึ้นมาแล้ว สิธรรมดาแต่ฝีไม้ลายมือนี่โอ้ จะแม่นหนังจีนกันนั่นแหละย่าจกซูนั่นแหละ ระดับสื่อแปรเรียกอาจารย์ ลีลาเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวมันเถอะไป เป็นชาวจังหวัดพังงาเอาจังหวัดที่สร้างย่านนั่นแหละ สั่งบ่กล้าไปที่จังหวัดพังงาเอากรรมการไม่ยิ่งหรือคือเป็นทั้งสั้น เอาสำหรับครูนี่สิภาคแบบ non-stop เนาะครับเนาะ ภาคแบบ non-stop ยังไม่เคยดูนะครับเอาภาคไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมที่เบิ้งไปนั่นแหละ เอาเริ่มไหว้ครู เริ่มไหว้ครูนะครับเนาะจอมโหดเนาะ นั่น เอาตามลีลา เก่าๆคนสิไหว้ครูไปกวนคู่ชกเด้เอา เนี่ย ไปทำลายสมาธิคู่ชกบุ้ยบุ้ยบ่ย่านเอาพึ่งใส่วานปากกัดเอาเลย <laughs> เอาแดริสนะครับเนาะ แดริสสควิอาร์ตี้นะครับ โอ้สควิอาร์ดี อ่านยากยากภาษาลิทัวเนียนะ เอาการไหว้คู่กับเซตซับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เอา อายุห่างกัน 11 ปี สำหรับจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์เนี่ยก็เกิดพ.ศ. 2513 นะครับเนาะเอา รู้สึกว่า10 ปีเดียวกับผู้ภาคหรือจังได สำหรับผู้ชกเกิดพ.ศ. 2524 เดริสอาร์ตี้ เอาพี่เลี้ยงคือเป็นฝรั่งจังสั้น เอาว่าจังได้กรรมการ ก็เรียกว่าฟังกติกานั่นแหละ ที่ธรรมดาที่ ครูนี่บางท่านว่าให้เปิดเสียง ในเวทีแรงๆนะครับเนาะอยากฟังเสียงเตะเสียงอะไรเอาเผอิญว่าครูนี่บ่มีแต่เสียงเบา มีแต่เสียงโฆษกเอามีแต่เสียงไอ้คนพากย์ เอากรรมการในสัญญาณซกเราติเอาไม่งี้หือผู้ใส่หรือหือเรื่องเบิง หือมันผู้ใส่ไว้ผมยาวซื่อๆกรรมการโอ้ยผู้ใส่ล่ะฮะ มีหอดหนวด เอายกแรกว่าจังไดล่ะโอ้โหอาร์ตี้นักชก MMA เนาะครับเนาะ โออาร์ดีเดริสควิอาร์ดีเนี่ย เอา สีออดี้ก็ออดี้วดเอาปวดโอ้ยเตะขาจอมหมดพนะ อาศัยความหนุ่มเพื่อเก่านั่นแหละอาศัยความหนุ่มบดความแก่แหละบดความเก่านั่นแหละ เอาฟอจอมโหดอายุ34ปีแล้วนะครับเนาะเอาแต่ว่าเป็น34ปีประเภทยิ่งแก่ยิ่งมันนั่นแหละเอา นักชกจากอำเภอสร้างกัว อำเภอช้างกรัวนะครับจังหวัดพังงา ว่าดูหลายก็สิว่าหากินกับมุกเก้าอีกละ <laughs> เอาโอ้โหนั่นแหละครับลามมาศูนย์ขว้างขวานนั่นแหละ สิธรรมดาที่แม่ไม้มวยไทยจอมโหดนี่ เอาเป็นนักชกที่ครบเครื่องนะครับครบเครื่องเอาแล้วมีการโชว์แม่ไม้มวยไทยนะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวสลอนะ เอาตามที่เบิ้งมาเนี่ยก็ คงสิประมาณพ่อๆกับแลมบ้านะเหรอพ่อๆกับสุดสาครนั่นแหละ แต่ละอันสลอแบบนิ่งๆอะนะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็สลอก็แสนใช่ดิ เอาหอดใส่ละนักมวยสลอ <laughs> เดี๋ยวบทสลอสัมผู้ภาคเราเอาจ้วงมัดไส้แล้วว่ายังไงนักชก MMA เดริสสควิอาร์ดีนะครับเนาะโอ้สื่อซะแม่นเอิญยาก เอาจ้วงมัดไส้เอาว่าจังไงโอ้เตะดากหนึ่งครั้งโอ้โห ปวดนะ <laughs> เบียดเอลโซ่นะ โอ้ย เอากรรมการคือผมเหย่าจากกรรมการผู้ไส้ดินะฮะปวดบู๊ยทักผมเปียอีพ่อไอ้แม่เพิ่งเห็น บ่มันเป็นแม่นจูติฮะ คิดจังไดจังไว้ผมเหย่าเหรอเธอ เอาจอมโหดเดินครับฟันศอกแล้วโอ้ยฟันศอกอะไรที่พี่น้องเอาเตะขาขึ้นนะครับนอกสลับอาร์ดี้ เอาสลับอาร์ดี้นี่ก็ฉายาแวนแดมด้วยครับนี่เอา เป็นฝ่ายเดินเข้าหาตลอดเนาะครับเอาจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นี่ เอามาเบิง มาดูว่านักชก MMA เมื่อมาชกมวยไทยสิเป็นจังได เอาก็ MMA ก็เรียนมวยไทยละครับส่วนมากนะ ไม่มีใครไม่เรียนมวยไทยสำหรับนักชก MMA เอาจ้วงมัดไส้หนึ่งครั้งเอาอาร์ดี้ว่ายังไง อาร์ดี้หรือแวนแดมพะนะ คือฉายาไวแวนแดมนะแปลว่าหยัง บวนเอา เคยเห็นแต่มวยไทยไปชก MMA มาดู MMA ชกมวยไทยนะเอาว่าจังไดเอาถือมัดติเฮืองไดฮะ ชกทำไมพะนะโอ้ฝรั่งเนาะหามึง <laughs> เอาเตะขานั่นแหละ เอาเตะขาขึ้นโอ้ยเดียงละพี่น้องเอา แว่นแดมหรืออาดีเดียงแล้วเอาหมดยกแรกเนาะครับเนาะเอา การชกทั้งหมดเนี่ย5 ยกแบบมวยไทยกติกา MuayThai ดิครับนี่ เอาพี่เลี้ยงคือเป็นฝรั่งสั้น เอายกสองเอาแบบเร็วไว้ฟ้าฟังเนาะครับคำแล้ว เอาว่าจังไดจอมโหดเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาแล้วยกสอง เอาเตะเข้าหน้าท้องเอาโดนเตะขาขึ้น เอา อาดีว่าจังไดอาดีว่ายังไงเอาฟันศอกแล้วโอ้โห ขวนละ <laughs> เอาเป็นศอกนี่ครับอาดีนี่สิธรรมดาประมาทบ่ได้ดิ ว้ายพออาดีนี่ฟันศอกต้นไม้หักมาหลายต้นแล้ว โอ้ยโดยเฉพาะต้นกล้วยเอาพวนเอาลอดจังว่าสองอ่ะว้ายสิธรรมดาที่เอา จอมโหดบ่ระวังกะโอ้ยแตกกันแล้วอาดีว่า เอาอาดีว่าจังไดอาดีโอ้ยสิจวงมัดใส่บ่ถนัดเอาจอมโหดเดินเข้าหา เอาเดินเข้าหาหั่นล่ะ เอา ขยับเข้าหาขยับเข้าหาว่าจังไดว่าจังไดเตะเข้าดุกซ่วงนั่นที่บ่เจอจ้วงละเจอจ้วงละเอาฟันศอกโอ้โหอีพ่อไอ้แม่ เอากรรมการว้ายชกกันต่อพนะกรรมการว่า บ่ท่านภาคกรรมการจักเทีย <laughs> เอาอาดีว่าจังไดอาดี ว่ายังไง เอา บางคนก็ว่าภาคแต่คำเก่าๆเดิมๆเนาะ อย่างคำว่าเตะขาเตะขานะ ภาคแต่คำว่าเตะขาพอนะเอา เสียภาคว่าเตะยังซะเตะขา <laughs> ก็เขาเตะขากันเนาะ เอาใจยากจริง เอาจอมโหด เดินทื่อๆกับหานี่ระวังเด้ออาดีบ่มันธรรมดาได้เอาเตะเข้าหน้าท้องดังเปะเลยบ้างหัน โอ้กรรมการหุ่นดีเจ้าเหรอเฮ้อ ลืมเบิ่งว่าอุ้ยว่าเป็นนายแบบ เอา ซอกลับมาแล้วครับโอ้โหฮิรันม้วนแผ่นดิน เอาอาดีคือส่งตกใจละเฮ้อ เมื่อถือศอกเดียวหันเอา เศร้าเสียกแล้วอาดีเอา จำโหดว่าจังไดจำโหดเอาฟันศอกอีกแล้วเอาหูยเตะซ้ายเต็มเหนียวแล้ว เอาโอ้เฮ้ยมันถึงยังโอ้มืนลมนะครับเนาะโอ้อาดีเขาอ่อน เห็นศอกแล้วเขาอ่อนเอาคือเซ่จังสั่นว่างั้นเฮ้ย บ่เป็นถือศอกอีดีติ เอาจอมโหดเดินหน้าเข้าหาแล้วเอายกสองนะครับเนาะคือโดนแต่ยกสอง เอาต่อยเขาลำตัวเอาจวงมาละเตะเข้าลำตัวเอาเตะเขาดุกสวงนะครับเนาะเอาพวกละแบ็คคิกกันแล้วโอ้ย ตายกูตายพะนะอาดีว่าว้ายคือตีคอยคักแค่พะนะ อาดีเริ่มเพิ่งรู้สึกตัว เอา ว่ายังไง สิแก้ได้ลูกใดเอานักชก MMA เนาะครับ เมื่อยืนชกอะห้วย กะลำบากน้อยแหละ เอา พิงเสียกแล้วเริ่มสลอแล้วเอา จอมโหดนี่เริ่มสลอแล้วดิ เอา เนี่ยนั่น ฮะ อาดีกับบ่กล้าเข้านะครับเนาะเอาถึกศอกว่างัน ดังแดงมัดไหม <laughs> อาดี เอาจ้วงมัดไส้ละเอามา เอา เอาเมิดยกที่สองนะครับ เอายกนี้คือโดนแท้ เอาพี่เลี้ยงก็เป็นฝรั่งนะครับเนาะขึ้นมาให้น้ำมันแล้ว จอมโหดกระดังแดงคือกันถึกยังล่ะ ว้ายพะนะพี่เลี้ยงว่า พี่เลี้ยงบ่สอนเฮ้อพี่เลี้ยงฝึกก้อนนักมวย <laughs> สอนบ่ได้เด้อนักมวยสิด่าว่าติ เอายกที่สามเอายกที่สามขึ้นมาแล้วครับ ว่ายังไงเป็นจังไดยกสามบัดนี้ จอมโหดก็เดินเข้าหาคือเก่าน่ะเอาเตะขวา เอาว่ายังไง มาแผนใดบัดนี้เอาจอมโหดเตะขาเตะขาอู้ คือส่งเดียงเดียงแล้วเอาพุ่นเอา อาดีมาสิยันพะนะ ว้ายข่อยบ่ย่านเจ้าพะนะเอาถึกเตะเขาหน้าท้องอ่ะ โอ้ยดังเปะอันแล้วว่าหั่น เอาจ้วงมัดไส้มัดขวา เอาโลโก้กาดำก็ลอยองลงองลงอยู่เนาะ เอาเจ้าละแขฟาดหางก็มีที่นี่ เอาเร่งแล้วเร่งแล้วต้อยเขาลำตัวดังตุบรถพี่น้องเอา ต้อยเขาหน้าเอิกแล้วว่าหัน เอา เตะขาไม่ถูกนะ ระวังนะอาดีเพราะมันธรรมดาดิ โอ้ย ชกต้นกล้วยหักมาหลายต้นพออาดีบา มันขยับแล้วขยับแล้วขยับเข้าหาเตะซ้ายเข้าบักแอลเอาวื้อมาเตะขาน่ะ เป็นนักมวยที่เตะขาได้เก่งคนหนึ่งด้วยครับนี่ เตะขาต้อยมัดนะ ครบเครื่องนะครับสำหรับอันจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์เนี่ย โอ้ยหมัดเข่าเท้าศอกนั่นแหละนี่มีลูกที่เด็ดในลูกเตะขานั่น โอ้ยเตะฝรั่งขาหักมาหลายคนแล้วเนาะเอา ศอกก็ไม่เป็นสองรองใคร เอาเข้าไปหาแล้วขยับเข้าหาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ฮะ เอาอาดีย่านแล้วเอาฟันโปกลงฮ่าอีพอยแม่ลงแล้วเอาเอแล้วเนี่ยอุปาแตกเอากรรมการ
5 6 7 why พนักจะสลอ
พนักกรรมการมา
6 7 8
เอานับถึง8เนาะครับเนาะเอาพี่เลี้ยงมาเบิ้งว่าจังได แตกเยอะหรือเปล่าน่ะ ไว้เจอศอกไส้แล้วครับบางคันว่าท่านขาดคำไหม พวกนั้นยกมือสลอยแล้วจอมโหดเอาเบิ้งภาพซ่าครับว่ายังไงเอากดมัดลงแล้วโอ้ยเข้ากลางกระหม่อมพี่น้อง ว้ายดังตับลงนะพวนเราไปฮอดแม่ห้องซ้อนพอแล้วเสียงดัง สิธรรมดาที่ศอกจอมโหด เอา ว่ายังไงเอาปรากฏว่าชกได้เนาะครับเนาะเอา ชกได้แล้วโอ้เพิ่นบ่ยอมเด้ฝรั่งพวกน่ะเตะใส่น่ะมา เอา จอมโหดก็โบกมือนะครับโบกมือไม่ให้ชกต่อโอ้ยเลือดแดงจึงคืออีพอไอ้แม่ เอาสอรอได้ที่นี่ป่ะเนี่ยเราเริ่มสอรอแล้ว เอาเตะใส่ <laughs> ลองเบิ่งจะแล้ว <laughs> เอาอาดีศูนย์แล้วอาดี เลียดเข่าตานะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะโอ้ยแต่เลี้ยวตนซาดเนาะ กรรมการกระบอกจับแพ้ เอาจอมโหดกระบอกอยากเครียดแล้วนะครับเนาะเอา เนี่ย เตะขาแล้วโอ้โหเอา หันมาเตะขานะครับ เลิกจำศอกหรืออย่างไรเป็นนักมวยนิสัยดีนะครับจอมโหดนะ แต่ว่าแห่งสลอนะ เป็นมวยที่สลอที่สุด เอาว่าจังไดจอมโหดเอาเตะขาโอ้ยเดียงแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ยโดดแท่งเขาเอา <laughs> กรรมการกันแนมมาด้วยโอ้กูคิ้วบอกกันนี่กรรมการว่า ว้ายคิ้วบอกกันแน่พะนะเอาเทียบนะ เอาโดดเตะฮะ แต่ว่าฝรั่งมักนี่ครับเนี่ย การโชกแบบสลอเนี่ยฝรั่งมักแต่ว่าคนไทยบ่มักเอาเมิดยกนะครับ หมดยกที่3มาแล้วโอ้โห โอ้ หน้าแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง เดริสสควิอาดีนะครับเนาะนักชกจากลิทัวเนีย ว้ายฟันศอกเอกพะนะ ฝรั่งอยากเห็นเดียด <laughs> กรรมการว่ายังไงเรียกนักมวยทั้งคู่เข้ามา ว้ายยกที่4พะนะ จอมโหดเดินหน้าเข้าหานะ ตามปกติเราจอมโหดนี่ถ้าคู่ชกแตกนี่จะไม่ซ้ำด้วยครับเนี่ยโดยเฉพาะฝรั่ง เอาว่าเบิ้งว่าเสียจังได มาดูว่าจะทำยังไงจอมโหดเอา เดินหน้าเข้าหาน่ะแหละ เอาเตะขาล่ะครับอาดี้ โอ้ใจสูนะครับเนาะโอ้ยเลือดแดงจึงครึ่งกันแหละ เอาเตะขาเอา เฮ้เอา ขยับเข้าหาแล้ว โอ้เจอฮุกหัวเขาไปข้าง เสียจังน้อยมั้งเอาเตะโอ้ยเตะดักดังเปี้ยเลยพี่น้องเอาว่าจังไดว่าจังไดฮุกหัวโอ้ยอีพออีแม่เอ้ยดังทบลงหันเตะเขาบักแอลไหมกรรมการ
5 6 7 8 9
เอาว่าจังไดเอาสู้ได้แล้วครับโอ้ย ใจเด็ดเหลือเกินนั่นต่อไปเอาจอมโหดขยับเข้าหา เอาขยับเข้าหาเอาเตะขาโอ้ยพี่น้องเอาหนาล่าแล้วเอาหนาเริ่มตื้นแล้วเอาโดดแท่งเขาเฮ้ว่าจังได
ว้ายอย่าตีคอยคักหลาย
พะนะเอาแล่นเข้าหาจอมโหด ว่าจังไงนอกแค่ไหนเตะขาน่ะ เฮ้โซลาเอาศอกกลับเฮ้ถือศอกกลับแล้วเขากกหัวเขาแต้หัวเอาถือเตะขาว้าย
คือตีคอยคักแท้
พะนะเอากรรมการก็บ่จับแพ้นะครับเนาะมวยหมดสภาพหมดสภาพแล้วอันตรายเลยครับอันตรายเลยโอ้โห เอาลูกขึ้นกรรมการ
5 6 7 8 8 สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม ไม่ แล้วแต่เธอ
เอา ชกต่อได้เนาะครับเนาะ เอา กรรมการให้ชกต่อ โอ้โห แต่เหลียวตนซาด เอา จอมโหดขยับเข้าหา เอา สมชื่อว่าจอมโหดล่ะครับ เอา ว่าจังใดล่ะ โอ้ย วื้อหมัดเข้าไป ว่าจังใดพี่น้อง เอา ถืกลมซื่อๆ กะเซ่ไหม บ่มีสภาพแล้ว เอา จระเข้ฟาดหางบ่ละ จักว่าหยังล่ะ เทิงขี้โกฟาดหางนั่น เอา ขี้เกียจฟาดหางก็มาบัดนี้ เอาจ้วงหมัดเตะขาแล้ว โอ้ย อุ้ย เอา กรรมการบ่เบิ่งอาการนักมวยฮี่นี่ ฮะ คือกรรมการซาดิสต์นี่ ชอบความเจ็บปวดเหรอ เอา โอ้ย อีพ่ออีแม่ เตะเข้าหน้าขากรรมการ
ว้าย บ่ให้ชกต่อ ว้าย
พะนะกรรมการว่า เอา โอ้ย เอา จอมโหดก็มองด้วยความสงสารเนาะครับเนาะ ว่าสิให้ยอมแพ้บ่ยอมอะนะ เอา จอมโหดครับ โบกมือให้ยอมแพ้ แต่ว่าใจสู้เหลือเกินนะครับเนาะ สำหรับนักชกชาวลิทัวเนียเนี่ย เอาเบิ่งภาพช้าเนี่ย ถืกลูกใดลูกสุดท้ายเนี่ย เนี่ย แอลาแนวเตะดากละ โอ้ย ขี้หักในพี่น้อง เฮ้อ เอา ต่อยเข้าลำตัวนี่ เอา นี่ โอ้โห เนี่ย เตะเข้าหน้าขาเนี่ย หนักนี่ครับลูกนี่ ลูกเตะเข้าหน้าขาเนี่ย เอา ทั้งศอกกลับ ทั้งหยังนะ ทุกขนานน่ะนะ อันนี้ อันตรายเหลือเกินนะ เขาเรียกว่าไม่ดูสภาพตัวเองนะครับเนาะ เอา ผลก็ปรากฏว่า จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์แล้ว สามารถเอาชนะน็อก เดริส สคุยอาดีนะครับ หรือแวนแดม ฉายาว่าแวนแดม เอา ถือว่าไฟต์นี่น่าจะเป็นไฟต์ที่เจ็บตัวที่สุดนะครับเนาะ เอา ทั้งแตก ทั้งถูกเตะขา เอา ทั้งขาเจ็บ ทั้งโดนต่อยท้องนั่นแหละ โอ้ เอาจนคุ้มเลยนะ เอา กรรมการก็ชูมือให้จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเนาะ เอา ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมด้วยเวลา ณ เพียงเท่านี้ซะแหละ สวัสดีครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ